ค่ะพี่เพ็ญทักทายช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้ พามาดูความล้มเหลวของพี่เพ็ญค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะดู นี่คือไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ ที่พี่เพ็ญได้ขุดเหง้าแล้วก็ชำอะค่ะ แต่ทีนี้สาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่า ช่วงที่พี่เพ็ญได้ชำไผ่นะคะ เป็นช่วงที่ฝน มาอย่างหนักเลยค่ะ เป็นพายุเข้าประมาณ3ลูกติดกัน ก่อนที่จะเข้า ฤดูฝนนะคะ ทำให้ต้นไผ่ของพี่เพ็ญนี้ติดเชื้อรา ดูค่ะ กว่าจะขุดได้แต่ละต้นนะคะ ดู น่าจะราวๆประมาณ60ต้นได้อะค่ะ ก็ชำทั้งหมดก็ประมาณ400ต้น ก็เสียประมาณ60ต้น เนี่ยค่ะ เห็นไหม เสียดายมากเลยค่ะ ซึ่งตาไผ่จะสวยมากเลยค่ะ เห็นไหม ตาไผ่มีทุกตาเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหม ตามีทุกตา แต่เขา พี่เพ็ญบ่มแล้ว แต่ไม่ได้ฉีดยากันเชื้อราไง มันทำให้เขาติดเชื้อราแล้วไม่แตกแขนง ไม่แตก ไม่ตาไม่เปิดอะค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของ ไผ่กองนี้ที่ ไม่ประสบผลสำเร็จ ก็ถือว่าเยอะเลยนะคะ แต่ก็ต้อง ชื่นชมตัวเองนะคะ ว่ามีความพยายามเพราะว่า เราเป็นมือใหม่เนาะ เพิ่งลองหัดทำ เราก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น ก็ มันทั้งได้และไม่ได้ แต่ก็มันทุกอย่างมันก็ต้องมีของเสียอยู่แล้วเนาะ เวลาเราทำงานทำอะไรอะค่ะ ก็เลยให้พี่เพ็ญก็จะให้กำลังใจตัวเองประมาณนี้แหละค่ะ ตัวที่ชำติดไปก็ได้นำไปขายไปตลาดแล้วค่ะ ส่วนตัวนี้ก็นี่แหละค่ะ พี่เพ็ญก็จะเอาดินตรงนี้ค่ะ ดินหรือแกลบดำที่พี่เพ็ญได้ใช้ชำไผ่นี่แหละ มาชำมะเขือ แล้วก็ชำเม็ดพริกต่อไป ตัวมะเขือพี่เพ็ญได้เพาะไว้แล้ว แต่ฝนตอนนี้ฝนทิ้งช่วงเลยค่ะ เดี๋ยวให้มาดู ก็เลยยังไม่มีโอกาสที่จะดึงออกมาใส่ถุงดำนะคะ ดูต้นมะเขือสวยมากเลยค่ะ เห็นไหม คือเขาก็หลายใบแล้วค่ะเนี่ย คือต้นใหญ่แล้วล่ะ แต่พี่เพ็ญอยากรออีกนิดนึง คือรอให้ฝนมันมา แต่เวลามันฟื้นตัวมันจะง่ายค่ะ ถ้าโดนฝนลงแล้วเวลาเขาฟื้นตัวมันจะง่าย แต่ถ้าเราไปดึงไปตอนนี้นะคะ มันแรงๆเงี้ยมันก็จะตายเอาง่ายๆดื้อๆเลย ก็เลยไม่เป็นไรก็เลยมาปรับใช้ค่ะ เดี๋ยวแกลบดำที่พี่เพ็ญได้ ล้มเหลวไปตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่เพ็ญก็เอามา ชำมะเขือชำอะไรต่อไปก็ อยากลงให้ดูไอ้ส่วนที่มันไม่สำเร็จเนาะ ไอ้ส่วนสำเร็จก็ ประมาณนั้นแหละที่เห็นกันในช่องอะค่ะ ก็นี่ก็มีล้มเหลวบ้างเป็นธรรมดาก็สู้ๆกันต่อไป ก็พี่เพ็ญก็ยังจะสู้ต่อไปก็คงไม่ท้อแท้แล้วค่ะ ที่แน่ๆคือ ปีต่อไปเราก็ต้องพยายามให้มากกว่านี้เนาะ ปีนี้ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วค่ะ อย่างแรกอันดับแรกตัวเองก็ต้องไม่หมดความหวังก่อนเนาะต้องใจสู้ก่อนไม่งั้นจะท้อ ก็จะประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้ก็มาลงไผ่ประมาณนี้ให้ดู สวัสดีค่ะ